เจี๊ยบนี่นะ 4 เส้นนะคะ ตัดปลายให้มัน เรียวแหลมนิดนึง ไม่ต้องแหลมมากก็ได้ ยาวประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ
ตลอดชีวิตคนกรุงเทพ
แล้วก็พับ
ต้องใช้ ไฟฟ้า
ประมาณนิ้วกลางเราอะ
ใช้ประหยัด
พับให้มันเป็นรอยไว้เพื่อที่เราจะมาสอดกันทีละเส้น
เข้ากระ
เอาด้านสั้นไว้ข้างบนนะ เอาด้านสั้น
เต็มสำหรับ
แล้วก็สอดทีละเส้น
เราสร้างขยะ
ทีละเส้น
25,000
สั้นไว้ข้างบน
แล้วชีวิตที่เหลือของคุณ
นะคะ
คุณจะเลือก
นี่ค่ะ สั้นไว้ด้านบนนะคะ
ใหม่ ที่เราจะสร้าง
อันสุดท้าย สอด
พลังงานไฟฟ้า ร่วมก้าวสู่อนาคต สู่วิถีแห่งผู้สร้าง Circular Living ประเทศไทย
แล้วก็ดึงค่ะ
โชว์ด้วยค่ะโชว์
ดึง แล้วก็กลับด้าน แล้วก็เหรียญบาท วาง แล้วก็ดึงกันให้มันแน่นๆก่อน โอ้ย ร่วง เหรียญบาทวาง แล้วก็พับ รอบเลยค่ะ รอบด้าน วน วน วนนะคะ วน รอบด้าน อันนี้ใช้สีสีเพื่อเจี๊ยบจะได้ดูง่ายๆ อันนี้เอาเข้าทีละเส้นมันจะได้เข้าง่ายๆ เพราะมันสุดท้ายแล้ว แล้วก็กลับด้านอีก เสร็จแต่ละด้านแล้วก็กลับอยู่ตลอด นี่แล้วก็ ตีโค้ง นี่นะ ตีโค้งเข้ามาอย่างเงี้ย
ใส่หมวกกันน็อก
เหมือนกันเลยทั้งสี่ด้าน เหมือนกันนะคะ แล้วก็ดึง
สำหรับรถใช้แล้ว
สี่ด้านค่ะ โค้งเหมือนกันสี่ด้าน
ถ้าไม่อยากถูกกดราคาเวลาขาย ไปที่ชัวร์ดีกว่าค่ะ โปร่งใสด้วยราคารับซื้อมาตรฐาน ประเมินสภาพด้วย
นะ
TBI จากโตโยต้า ขายก็ได้ราคา คริสมั่นใจ โตโยต้าชัวร์ค่ะ
งานแสดงสินค้าเพื่อการช้อปปิ้งยิ่งใหญ่สมบูรณ์แบบของเมืองไทย Thailand Mega Show พบสุดยอดเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าแบรนด์เน
สี่ด้านค่ะนะ อันนี้ก็เสร็จละ แล้วก็จะพันเกลียวแล้วนะคะ
มหกรรมเพื่อการท่องเที่ยวบูธสินค้าของเหล่าดารา
เราจะ พันเกลียวเป็นช่อละ แล้วก็จับขึ้น
พร้อมสินค้าเพื่อแม่
แล้วประกบหมุนข้างหลังตลอด ทับหลังตลอด
Thailand Mega Show
ทับข้างหลังตลอดนะ
คมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
เนี่ย แล้วก็หมุน
สกอตคอลลาเจนเอ็มวิตซิงประกอบด้วยคอลลาเจนที่สกัดจากปลาทะเลน้ำลึกอัลคานิทีนอุดมด้วยซิงค์ 70% ของปริมาณที่ควรได้รับต่อวัน
แบบนี้วะ แล้วก็กดหัวมันลง กดหัวลง มือขยับ
สกอตคอลลาเจนเอ็มวิตซิงค์
เดี๋ยวทำให้หลายดอกเดี๋ยวก็ชิน
เสน่ห์
เดี๋ยวก็เก่งเนี่ย หมุนอ่ะ เหลือแค่นี้พอละ ขึ้นมางี้นะเรากลับด้านหลังไปด้านหลัง กลับไปด้านหลังแล้วก็สอด นี่เราจะม้วนแค่ไหนก็ได้แล้วก็กะคาดคะเนเอา คาดคะเนเอาก็ถอยหลัง พับด้านหลัง
ต้องกดหัวไว้ตลอดนะคะเดี๋ยวมันจะคลาย
กด มันจะหลวมมันจะคลาย เหมือนกันทั้งสี่ด้าน อันนี้เราจะไม่ใช้สกอตเทปแล้วนะเพราะมันจะช้า แล้วก็อาศัยว่าตัดริบบิ้นยาวๆหน่อย แล้วเราก็ ทำให้มันแน่นๆหน่อย มันเหลือยาวใช่ไหมแล้วก็พับข้างหลังอีก แล้วก็สอดซ้ำไอ้ที่เดิมนี่แหละเนี่ยใต้กีบเนี่ย
ไหนตะกีบตรงไหน
ที่เราแทง นี่ไงที่เราแทงไปเมื่อกี้ แต่ละอันอ่ะมันก็ใต้กีบแต่ที่เราทำไปเมื่อกี้ แล้วก็ดึง นี่ก็พับมาข้างหลังเหมือนเดิมอ่ะ แล้วก็สอดใต้กีบที่เราแทงไว้อ่ะ
ดูแลได้ด้วยการออกกำลังกายและควบคุมอาหาร ผมตรวจเช็คประจำปีละ2 ครั้งครับ
พับข้างหลังเหมือนเดิม สอดเหมือนเดิม
โดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแพลนสตานอลตราฮาร์ตี้
โอเคนะคะ ได้ไหมคะเจี๊ยบขาถ้าเจี๊ยบทำไม่ได้นะที่เสาชิงช้าดอกธรรมดาเขาขายร้อยละ250 บาทนะจ๊ะ ถ้าอย่างนี้ก็คงร้อยละ300อะค่ะ เสร็จแล้วจ้ะ แล้วเราก็เอากรรไกรเขาจะมีกรรไกรขายที่เป็นซี่ๆอะตัดแล้วมันก็จะเป็นใบเลยอะค่ะมันก็จะเป็นจิ๊บจิ๊บอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น โค้งๆใบๆอะ โอเคค่ะ